สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ 012 Thailand จะมาพูดเรื่องกฎหมายการจ้างงานกันค่ะสำหรับกฎหมายตัวนี้นะคะ เป็นกฎหมายระหว่างนายจ้างและลูกจ้างที่ระบุถึงความสัมพันธ์ สิ่งที่นายจ้างคาดหวังจากพนักงาน สิ่งที่นายจ้างสามารถขอให้พนักงานทำและสิทธิของพนักงานในที่ทำงานค่ะ ก่อนเริ่มนะคะ ขอเป็นกำลังใจกดไลค์แฟนเพจ 012 Thailand แล้วก็ Subscribe นะคะ 012 Thailand ใน YouTube ด้วยค่ะ สำหรับตัวกฎหมายการจ้างงานนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ เริ่มจากข้อ 1 นะคะ คือเวลาทำงาน พนักงานทุกคนนะคะ มีสิทธิ์ทำงานได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ยกเว้นบางกรณีนะคะ ที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเฝ้าระวังดูแลตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงแผนกฉุกเฉิน หรือว่าสถานีตำรวจนะคะ นอกจากนี้ยังรวมถึงคนรับใช้ส่วนตัวในบ้านด้วยค่ะ ต่อมานะคะข้อ 2 คือสุขภาพและความปลอดภัย บริษัทนะคะจะต้องจัดเตรียมสภาพแวดล้อมในที่ทำงานที่ปลอดภัยสำหรับพนักงาน เช่น ความปลอดภัยจากอัคคีภัย รวมถึงอุณหภูมิในการทำงานด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านสุขภาพและความปลอดภัยค่ะ ข้อ 3 นะคะ สัญญาจ้างงาน พนักงานทุกคนเนี่ยจะต้องมีสัญญาจ้างงาน ซึ่งสัญญาจ้างงานนี้นะคะจะประกอบไปด้วย 1. เงื่อนไขการจ้างงาน 2. สิทธิ์ 3. ความรับผิดชอบ และ 4 หน้าที่ค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะเรียกว่าข้อกำหนดซึ่งอยู่ในสัญญาค่ะ ข้อ 4 นะคะ การหางานและการจ้างงาน บริษัทนะคะจะต้องมีกระบวนการจ้างงานที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ข้อ 5 นะคะจะต้องมีการจ่ายเงินอย่างเท่าเทียม ข้อ 6 นะคะจะต้องมีการแบ่งแยกอายุอย่างชัดเจน ข้อ 7 นะคะจะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติระหว่างเพศ ข้อ 8 นะคะคือในกรณีที่ถูกให้ลาออกจากงานนะคะ กรณีนี้นะคะเราสามารถที่จะขอเงินชดเชยได้ นอกจากนี้นะคะยังมีระยะเวลาการแจ้งลาออกล่วงหน้าตามกฎหมายอีกด้วย เช่นนะคะ ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 1 สัปดาห์สำหรับกรณีที่พนักงานนะคะทำงานตั้งแต่ 1-2 ปีค่ะ ข้อ 9 นะคะ คือการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล บริษัทเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปเผยแพร่นะคะ และข้อ 10 ข้อสุดท้ายค่ะ สิทธิ์วันหยุดนะคะ และก็การจ่ายเงินในวันหยุด คนที่ทำงานในอังกฤษทั้งหมดนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับ Holiday Pay 5.6 สัปดาห์ต่อปีค่ะ โดยวิธีการคำนวณนะคะ จะนับจากวันที่เราทำงานคูณกับ 5.6 นั่นเองค่ะ โดยคนส่วนใหญ่นะคะทำงานอยู่ที่ 5 วัน เราจึงเอา 5 คูณ 5.6 เพราะฉะนั้นนะคะ Holiday Pay เนี่ยก็จะอยู่ที่ 28 วันค่ะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน ถ้าใครนะคะสนใจที่จะปรึกษาเรื่องการเริ่มทำธุรกิจในประเทศอังกฤษทำบัญชี การกู้เงินซื้อบ้าน การจำนองบ้าน หรือแม้กระทั่งปรึกษาเรื่องกฎหมายวีซ่าก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับ 012 Thailand ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook 012 Thailand Line 012 thth หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย